สวัสดีค่ะเด็กๆ และสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูหมีนะคะจำกันได้ไหมเอ่ย คิดถึงคุณครูกันไหมคะเด็กๆ นั่นแน่ ครูหมี รู้นะคะว่าเด็กๆ อยากไปโรงเรียนกันแล้วใช่ไหมคะ คุณครูก็คิดถึงเด็กๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราเจอกันทางออนไลน์ก่อนนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูหมีมีเพลงมาฝากเด็กๆ เช่นเดิมค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเพลงของครูหมี เป็นเพลงอะไร ถ้าพร้อมแล้วไปเต้นกับครูหมีด้วยนะคะ ชื่อว่าเพลงร้องไปกับสัตว์ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกับครูหมีค่ะ เรามาเรียนรู้สัตว์ไปด้วยกันนะเธอ เรามาเรียนรู้สัตว์มีอะไรบ้างเธอ เป็ดมันร้องยังไง เป็ดมันร้องยังไง เป็ดมันร้องกาบกาบ กาบกาบ สุนัขมันร้องยังไง สุนัขร้องยังไง สุนัข ร้องบ๊อก บ๊อก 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 แมวร้องยังไง แมวร้องยังไง แมว ร้อง เมียว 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 ลิงร้องยังไง ลิงร้องยังไง ลิง ร้องเจี๊ยกเจี๊ยก เจี๊ยกเจี๊ยก เป็นอย่างไรบ้างคะ เพลงของครูหมีสนุกใช่ไหมคะเด็กๆ อยู่บ้าน ไปฝึกร้องและเต้นนะคะ แต่ยังไม่พอนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูหมี พกปริศนาคำทายมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าเป็นอย่างไรตามครูหมีมาเลยค่ะเด็กๆ อะไรเอ่ย ว่ายอยู่ในน้ำ ใช่แล้วค่ะ ปลา นั่นเอง เก่งมากค่ะ อะไรเอ่ย มีสี่ขา ร้องเมียวเมียว เก่งมากเลยค่ะ แมว อะไรเอ่ย มีขนปุยปุย เอาไว้เฝ้าบ้าน ร้องบ๊อกบ๊อก ใช่แล้วค่ะ สุนัขเก่งมากเลยค่ะ เมื่อสักครู่เด็กๆได้ฟังปริศนาคำทายกันไปแล้วใช่ไหมคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เอ๊ะแล้วมีสัตว์อะไรบ้างนะคะ ปลา สุนัข แมว เก่งมากเลยค่ะ แสดงว่าเด็กๆตั้งใจฟังครูหมีนะคะ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่า สัตว์เลี้ยงมีประโยชน์อย่างไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ สัตว์เลี้ยงมีไว้เฝ้าบ้าน เป็นเพื่อนของเราคลายเหงา ทำให้ของเราเพลิดเพลิน แล้วเด็กๆทราบหรือไม่คะว่าสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้ในบ้านมีอะไรบ้าง สุนัข แมว นก เก่งมากค่ะ มีอะไรอีกบ้างนะ กระต่าย บางคน บางบ้านคุณพ่อคุณแม่อาจจะเลี้ยงหนู ใช่ค่ะ หนูแกลบบี้ ปลา เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ แล้ววันนี้คุณครูหมีมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆค่ะ ในทักษะรู้โลกรู้ชีวิต กิจกรรมสัตว์เลี้ยงที่รัก แล้ววันนี้ครูหมีก็มีสัตว์เลี้ยงที่รักของครูหมีมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าสัตว์เลี้ยงของครูหมีเป็นอะไร คือสัตว์อะไรนะ ถ้าอย่างนั้นอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ตามครูหมีมาเลยค่ะ เดี๋ยวครูหมีจะพาไปหาสัตว์เลี้ยงของครูหมีนะคะ
เด็กๆจ๋า วันนี้คุณครูหมีไม่ได้มาคนเดียวนะคะ คุณครูหมีพาเพื่อนมาหาเด็กๆด้วยค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเพื่อนของครูหมีคืออะไร แต่ที่บ้านของครูหมีไม่ได้เลี้ยงเจ้าตัวนี้อย่างเดียวนะคะ เลี้ยงสุนัข เลี้ยงแมว เลี้ยงปลา แล้วก็เลี้ยงเต่าด้วยค่ะ และที่สำคัญคือเจ้าตัวนี้ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้แล้ว ปิดตาก่อนค่ะ ปิดตาก่อนนะ ปิดตา ปิดตา ปิดตาก่อนนะ เปิดตาออกมาเลยค่ะวันนี้ครูหมีพาเพื่อนมาด้วยนั่นก็คือ เจ้าตัวนี้นี่เอง เด็กๆรู้จักไหมคะเด็กๆอาจจะไม่รู้จักว่าเจ้าตัวนี้มีชื่อว่าหนูแกรฟบี้ อีกรอบค่ะหนูแกรฟบี้ ใช่แล้วเด็กๆดูนะคะว่าเขามีสีอะไร ใช่มีสีขาวแล้วก็ตัวของเขา เป็นสี ส้มๆใช่แล้วค่ะน่ารักไหมคะ คือบ้านของครูหมีเนี่ยจะเลี้ยงไว้ประมาณ10ตัวเลยนะแต่ว่าตัวนี้เพิ่ง คลอดออกมาสักประมาณ1เดือนครูหมีก็เลยเลี้ยงเอาไว้ค่ะอาหารของเขานะคะก็คือผักบุ้งแล้วก็ ผักกะหล่ำปีผักบุ้งถั่วฝักยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถให้เขากินได้นะแล้ว วิธีการเลี้ยงของเขาก็อาบน้ำอาทิตย์หนึ่งครูหมีก็จะมาอาบน้ำให้เขาฟอกตามตัวแล้วก็เอาผ้าแห้งเช็ดให้เขาแล้วก็ดูแลเขาแต่เขาก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะ ใช่เพราะว่าเขาก็อยู่ในกรงบ้านครูหมีมีกรงเลี้ยงนะคะน่ารักไหมคะเด็กๆเรียกว่าหนูแกรฟบี้ นี่ น่ารักไหมคะ ดูใกล้ๆเอ้ยหนูแกรฟบี้น่ารัก เด็กๆการดูแลสัตว์เลี้ยงนะคะก็คือการที่เราดูแลเขาโดยการให้อาหาร ให้ความรักความเมตตาต่อสัตว์เลี้ยงนะคะโดยที่เราไม่ตีเขาไม่ไปทำร้ายเขานะคะเพราะว่าเขาก็มี จิตใจเหมือนกับเรานะคะเด็กๆไม่ตีและไม่ทำร้ายเขานะคะ เด็กๆจ๋าถ้าเด็กๆไม่สบายปวดท้อง มีไข้เด็กๆจะไปไหนคะใช่แล้วเราจะไปหาคุณหมอใช่ไหมคะให้คุณหมอดูอาการของเรา น้องพี่สัตว์ก็เหมือนกันนะคะเด็กๆแต่ถ้าเขาไม่สบายหรือเจ็บป่วยเรา ก็ต้องพาเขาไปไหนคะ ใช่แล้วพาไปหา
สัตวแพทย์
ให้เขาดูแลเพราะว่าสัตว์เลี้ยงคอยเป็นอยู่เป็นเพื่อนเราคลายเหงาแต่ถ้าเป็นพี่สุนัข ก็จะคอยเฝ้าบ้านกันขโมยขึ้นบ้านไงล่ะคะเด็กๆ แล้วที่บ้านเด็กๆล่ะคะ มีสัตว์เลี้ยงอะไรบ้างนะ ครูหมีอยากรู้จังเลยค่ะ บอกครูหมีหน่อยนะ แต่ถ้าบ้านเด็กๆไม่มีสัตว์เลี้ยง ไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆรู้จักสัตว์ชนิดไหนบ้าง และมีวิธีการดูแลเขาอย่างไรบ้าง บอกครูหมีนะคะ และรบกวนผู้ปกครองอัดวิดีโอส่งกลับมาที่ครูหมีด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาของครูหมีแล้วค่ะ ครูหมีกับเจ้าหนูแกร็บบี้ตัวนี้ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ เด็กๆหลังจากที่เด็กๆปฏิบัติกิจกรรมแล้ว เด็กๆอย่าลืมล้างมือให้สะอาดนะคะ และที่สำคัญอย่าทำร้ายเขา รักเขา ดูแลเขา ให้อาหาร ให้ความรัก ความเอาใจใส่แก่สัตว์เลี้ยงของเด็กๆนะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาของครูหมีแล้วค่ะ ครูหมีขอตัวไปเลี้ยงเจ้าหนูแกปปี้ตัวนี้ก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันนะ